กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาแม่ส้ม ประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม พศ 2566 คุณแม่ส้มเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะท่านผู้ชม ได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณแม่ส้มเพิ่นนับถือเนาะค่ะเนาะได้มาแล้วหลายงวดซ้อนค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ทองมีสามดาวได้ยินข่าวก็บ่รอช้า มาติดตามแม่ส้มให้ท่านผู้ชม ก็ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่ส้มพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่ส้มพร้อมๆกันเลยค่ะ
อาจารย์เพิ่นมาเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากไป
เพิ่นว่าเพิ่นอยาก
เลยมาโค้งพวกไฟฟ้าเขาก็เลยยกมาไว้นี่
อื ม
ยายก็เลยมาเห็นเฮือนให้เพิ่นนี่เฮือนเขาบริจาคเขาล่ะช่วงนั้น
อ๋อ อ๋อมีคนร่วมบริจาคมาเขาเจ้าได้โชคได้ลาภจังซี่บ่
พวกเขาดังๆอ่ะนะเขามาเขาก็หยอดตู้หยอดตู้
อืม
ได้เงินเจ็ดพันกว่า
ครับ
ก็เลยมายกสื่อเสาสื่อในให้เพิ่น
ก็เลยมาเฮ็ดเป็น เป็นศาลาให้เพิ่นอยู่
พวกเขาเขาเจ้าถือก็ออกซอยพูละพันสองพัน
อืม
รวมกันเหมือนหมื่นกว่าสินี่
ครับ
แค่นี้
โอ้เป็นทำเลที่ดีได้
ค่ะ
อันนี้ยกเคลื่อนให้เราบ่ถือก็เครือบัดแล้วมันเงียบ
อยู่ติดหนองน้ำ
ก็เพิ่นเอาออกจากหนองน้ำ
ออกจากหนองน้ำนี่บ่แม่
ออกจากมือไป พวกเขามาหลอกสานะเขาก็เอาขึ้นมาให้
อื ม เพิ่นชื่อหยังแม่
แม่ติเก็ตท่องไม่หยัง
ว่าแต่เอิ้นแต่แม่ตะเคียนทองซื่อ
แม่ตะเคียนทอง แม่สร้อยสร้อยทองบ่เอ้อ
คุณแม่นี่ชื่อแม่ส้มแม่นเนาะค่ะเนาะค่ะ
ค่ะแม่สมจ้า
ๆโอ้ครับท่านผู้ชม
นะคะ แม่ส้มที่ให้ข้อมูลนะคะ
คนเฮ็ดเอาหรือว่าเป็นอีหยัง
ค่ะ
ให้ข้อมูลมาแอดมินก็เลยได้มาติดตาม
ค่ะ
แม่สม
นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
คนเฮ็ดเอาบ่นั่น
บ่ค่ะ ขึ้นเองค่ะ
อย่างเนี่ย
นั่น
พวก
โอ
ขึ้นเอง้ค่ะปวก
ยครับท่านผู้ชม
ปวกขึ้นเองค่ะ
หมอแองอัน
หมอแองเอามาตั้งให้ให้เพิ่นกินน้ำ
อืมช่วงนั้นวันซะ
ค่ะ
เออแล้ว
คนมาหลายก็เลยเรียกว่าเอาไว้มาให้แม่ตะเคียน
โอ้ยจักถั่วจักข้าวแล้วผมกล้องอยู่
ค่ะ
อืม
นี่
ค่ะแม่คือจั่งว่าเพิ่น
กล้อง
อั่น มีผู้ที่ว่าเพิ่นถูกเลขหลายงวดจนได้เฮ็ดเรือน
ค่ะอยู่นี่ล่ะค่ะ
ก็นั่นล่ะ
บ่ถือเลขดอก
แม่จ้ำ
ถือถือ
ยายบ่ถือ
บ่คะ
ยายบ่ถือดอกแต่ว่าลูกถือ
ตัว เงินบริจาคเขา
ลูกชายเราถูก
ลูกถือกับมาเฮ็ด
โอ้ลูกชายถูก
จ้า
ได้ ได้ตัวเลขนำเจ้าแม่ตะเคียนถูกเลข
จ้าได้อยู่เอ้ยเพิ่นถือได้อยู่นี่ล่ะแต่ก็
ค่ะ
เพิ่นก็ใส่นะเพิ่นนะเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านนี่เนาะเพิ่นอยู่พุ่น
อืมก็
เพิ่นก็มาสร้างมาเฮ็ดให้
ก็เลยได้เฮ็ดเรือนขึ้นให้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เฮ็ดเรือนหลังนี้แน่กับตัวนั้นแน่
ก็เลยแม่เราก็เลยได้เป็นคน
อืม
จ้า
ดูแลอยู่
ก็ได้
นี่คือเรือน
นี่เลย
อยู่นี่จ้า
ที่เฮ็ดขึ้นที่มีโชคมีลาภนำเจ้าแม่ตะเคียนนะคะเป็นลูกชายของแม่จ้ำนะคะท่านผู้ชมเนาะ
บ่แม่
ค่ะ
แม่จ้ำผู้ที่เพิ่นดูแลเจ้าแม่ตะเคียนอยู่หม้องนี้นะคะ
อ่าบอกน้ำไผ่ให้แม่
มาแล้ว
นี่แม่จำ
นี่คือแม่จ้ำตัวจริงนะคะที่
ตัวจริง
ค่ะ
ว่า
ครับแม่เราเป็น
นี่ล่ะผู้
อ่า
คนดูแล
ปฏิบัติอยู่นี่นี่ล่ะ
ดูแล ดูแลเจ้าแม่ตะเคียนอยู่หม้องนี้นะคะท่านผู้ชม
น้ำหยังเพิ่นก็เอามาทุกซุมื้อ
ซุมื้อ
อ่าแต่ว่าเลขได้ซุงวด
ที่ว่า ที่ว่าลูกชายของคุณแม่นะคะถือเลขนำเจ้าแม่ตะเคียนเนาะท่านผู้ชมก็ได้สร้างเรือนสร้างศาล
ถือซุงวดแต่บ่มีคนซื้อนำเรา ค่ะค่ะค่ะ อ่า
ขึ้นนะคะ
เอาแม่นเด้อแม่เอาแม่นๆเด้อสามโตเข่งๆโลด
เอาแม่นๆงวดนี้ ที่ปันซาหาบันลือพวกผู้เพิ่นมาเอาไปเป็นแนวทาง
แม่น
โอ้ยมาจังซี่บอก
จ้า
จ้า
เมียนอยู่บอก
แม่น
ค่ะจ้าอันตะกี้
ไอ้ปีไก่อยู่งานใหญ่มันมาไข่
อันนั้นก็มี
เขามาเอา
ขายเปิ้นว่า
เขามาเอาไปกินไก่นักไปเขาฝัน
บ่ได้เอากล้วยมาแล้ว แนวว่ามา
ใช่ก็แม่
มาเบิ่งก่อนเพิ่นสิเอาหยังมาเบิ่งก่อน
มาเบิ่งก่อนเพิ่นว่า อันหน้าคุณน้าเพิ่นว่ามื้อแลงจั่งสิมาอันนั้น
จากจังสีมามื้อแลงจะ
อากีมาไข่สองสามหน่วยไปหน่วย
เฮ็ดคันบักเบนแล้วข่อยสิสิเอาบักกล้วยเอาหยังมาสิขอเพิ่นมื้อแลงนี่
ก็อายเขาถ่ายหัวเขาถ่าย
บ่มักบ่มีแนวงาม
เออก็ เดี๋ยวก็สิมี
หุ่นก็บ่งาม
เดี๋ยวก็สิเฮ็ดมาให้ดอก
ที่งามบอกว่าบอกเลขเขา
คันได้งวดนี้นะแม่สิ
ก็บอกเลขเขาติ
บอกอยู่
งามเบิด
ล่ะ
บอกไผล่ะ
บอก
บ่มีผู้เชื่ออีนางน้อย
เฮ้ยบอกเห็นบอกก็คืออันตก
บอกมาบอกมาบอก
บอก ยังสิบ่บอก
บอกอยู่ไหนอ่ะคือบอก
บอกคุณนายก็บอก
นั่น
ก็บอกหยังคุณนาย
หืม
ไปบอกหยังคุณนายบอก
คุณนายได้ก็บ่เอากล้วยมาถวายเดี๋ยว
ลูก
นั่นดีล่ะ
ก็ไปบิดหูคุณนายดอก
สมตำนาอยู่หรอก
เออ
บ่เห็นมาวัดซ้ำมื้อนี
มาบอกมาบอกลูกทีล่ะ มาบอกลูก้ทีล่ะ มาบอกลูกทีล่ะ คุณแม่
บอกพ่อเที่ยวนี่แหละแต่พ่อเที่ยวใส่ FC ซื้อมาดอกกล้วยซื้อ
เออ เออ
ผู้ใด
แม่
บอกพอเที่ยงบอกเพิ่นตัวใดสามตัวแม่นแม่นๆ
เขาอ่ะ ผู้ใดเขาอยู่ใกล้ๆก็บอก
สิกล้าให้อยู่บ่
ก็บอกคุณใกล้ๆ
หายกล้ากล้าหายหาย
ถ้าถือกนี่สิเอาอันนี้
เอ้ยได้มาหา
โอ้ยได้ได้ค่ะได้
โอ้พวงมาลัย
กับอันนั้น
ได้
ได้ค่ะได้ได้
โอ้ ผา
กับอันนี
ปลาเจ็ดสี
้
เออได้ได้ได้เฮ็ดให้ใครถือกใครถือก
กับอันนี้
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้
มันก็คือย่างอ่ะมัน
ให้หมดสุอยางมาแต่เลขมันเลขเขา
อันนี้ก็สิเอา
เออเฮ็ดให้
เอาได้นี่ อันนี้เอา
เออสิเฮ็ดให้เบิด
เอาหลายๆเลย
อ่า
ตัว
เอาเป็นพ่วงเป็นพ่วง
เออมาไล่มา
ตัวใดเนาะแม่
อัน
ไล่
เนาะ
นี้เอางามเบิดบ่เอาอันนี้บ่เอา
เออเออบอกก็เสียให้ไหม
หลายเลี้ยวจอยเลยไปแล้วบ่เอาหลายงวดแล้วบ่เอาบ่มีคนมาแต่งใหายมีแต่ผู้ตอนแหล
เออเอาเดี๋ยวเสียให้ไหมสาธุ เดี๋ยวเฮ็ดให้ไหม เออสิปฏิบัติดอกกัน
ทั้งงวดนี้บ่ตอแหลดอกแม่สามตัว
ตอนแหลแห้งเว้ย
ให้ให้ให้เข้า
เด้อ
พวกนี้คือสิซื้อเว้ยพวกนี้ซื้อไหน
งวดนี้เถอะ
ซื้อล่ะแม่
เออให้อยู่เอาไปเลยให้ปูพญานาคลอยเลย
ซื้อตัวจังมาหา พูด
ลอยปูพญานาคเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียนหมู่เพิ่นซื้อได้เพิ่นมามันนี่
ไว้
เพิ่นสิไปเฮ็ดมาให้ได้นี่เพิ่นซื้อให้เบิดซุเนี่ยพวกมาหลอกมาไล่
ถ้าให้อีหลีบอก
ผ้าสามสีให้
ให้อีหลี
ให้
ให้อยู่แม่
เออ
ให้เลยเนี่ย
อันนี้ให้งามเรียบร้อยเลยเออ
หมดก่อนแล้วก็ถือได้เลยเนี่ยแม่น
ถึกอยู่
ถือ
บ่เพราะว่าที่ไปซื้อละลามีเงินลอยหนึ่งปูบอกให้ไปซื้อ
บ่มีคนซื้อนำเรา
มันออกอีหลีบอกให้ไปซื้อให้นางคุยกับเพิ่นซื้อบ่ได้ถือเงินบ่ได้ เอาเงินบ่ได้ตายเลย อีนางน้อยบ่ยังอื เขาเพิ่นบ่ทันได้ซื้อเพิ่นบ่ทันได้ถือเออ
เออนี่ล่ะลูกเต้าสิมาปล้นนิบัติบัดนี้ สิปล้นนิบัติให้มีโชคมีลาภงวดนี้
โอ้ย
ให้โชคใหญ่เลย
ขอบ่ขอหลายดอกขอกล้วยน้ำหวานหนึ่งเครือเออ
บ่ยาก
เออบ่ยากดอก
เออกระยาสักกะเล็ดหนึ่งซอง
เลยปู อิหยังก็
เออ สายฝนได้สักกะเล็ดเออ
สักกะแลก สายฝนน่ะสักกะแลก
สายฝนสักกะเล็ด
ปูอยากสูบสายฝน
สูบสายฝน
เมียน
ความอยากกันอยากนี่เถอะเนาะ
โอ้ยก็
บ่ยากได้
ให้โชคให้ลาภ
หมากหน้าแดง
ปู
ตีละงวดนี้ให้
ที่ล่ะเออจอยกระตาหมากกะไม่ได้นี่
ให้โชคให้ลาภเด้อ สิเฮ็ดให้เบิดทุกอย่างอ่ะล่ะมาหลอกมาไล่คัน
กะไม่ได้กระตาหมากนี่
หากันบอกเลยว่าพ่อได้ซื้อ
บักบอกบักเบ้น
โอ้ยสิบอกอยู่เนี่ยนี่ล่ะซื้อแปดหนึ่งซื้อโลดบ่ต้องโอนซ่อนน้ำผู้ใดดอก
สี่แปดหนึ่ง
โอ
เกี่ยวกันไม่
เลข
้
แห้งเร็วๆ
ดังหกหาซื้อไปหนึ่งซื้อโหลดบ่ได้เอาซ่อนน้ำไผ่
เอามาเกี่ยวมาเกี่ยวไม่แห้ง
สี่แปดหนึ่ง
ฮะ
เอา
เกี่ยวหมาก
งานหนึ่ง
สี่
กันไม่แห้ง
เอามาติล่ะ
แปดหนึ่งครับท่านผู้ชม
เอาตีละ
เอาวางหันติล่ะโอ้ยบ่แม่นโยมได้ก็สิเอาเลย
เอาวางนี่
อ้าวอ้าวอ้าวเขี่ยวเลยเขี่ยวเลย
วะ ว้ายจอยให้จอยคือเคยหูอยู่ตัว ว่าเป็นจังไดนี่
ว่ายเอาน้ำข้นไปเลย
เออ
ซักกะเล็ดก็บ่ได้
ส่วนเถอะ
สี่แปดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
สูบเว้ยอยากสูบซักกะเล็ด
อ่าสี่แปดหนึ่ง
บ่มีหรอก
ซักกะซักกะเล็ด
ปู่ลงมานะคะ
สาธุ
ธรรมดาบ่มีบ่
บ่แม่นเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ
ก่อนถือเลยก่อน
ว้ายเอาไปต้องหักเอาก็ได้ตัว
เอาให้มาเด้อให้มาเด้อ
ยายจอย
ก่อนถือเลยก่อน
เข่าสามโต๊ะตรงๆเด้อบัดนี้เด้อปูเอ้ย
สูบซักกะเล็ดนี่ ออกหนึ่งก็ได้ตัวจังซี่
ไป
หือ
เดี๋ยวสิหาสิเอามา
ไป
ธรรมดาก็ได้ตัวจอย
ถวาย
ให้แม่เราไปได้แม่บ่หูจัก
เอ้ย หาคุยนำกับบ่ได้
ฮะ
สี่แปดหนึ่ง
เนาะ เนาะ
เออตายแล้วเจ้าตายแล้ว
ประซุ่ม
เออ
เราโลหูเนาะ
ประคนเต็มศาลา
หกห้ากับสี่แปดหนึ่ง
คนเต็มศาลาอันผู้นั้นเพิ่น้สิออก
โอ
อืม
มาอยู่นะเอออันนั้น
หกห้าสี่แปดหนึ่ง
มื้อแรงจังสิเฮ็ดอันนั้น
เออ
โอ้เออ
ถ้าถือเก้าอี้หกโต๊ะใส่หนี
อ่ะ
เออโอ้
เอา
งามๆเลยได้
อัน
ยเอา
นี่
นี้มุ่นต์นิมนต์ให้เพิ่น
ไม่ม้วนไม่ม้วนเอาสูบยา
ก็ส่วนเดี๋ยว
สูบยาเด้อปู่เด้
เออเอาวันนี้
ผู้ชายจะ
อสูบยา
ละปูเอ้ย
ไปรับเด้อ
ปู่เอ้ย
โอ้ย
ถือศีลอย่างคักได้หมือนี่
เออเอาปูเอ้ยโอ้ยเนาะ
อืม
ปูเป็นอยากสูบได้
สูบช็อกโกแลตเลยอะ
อยากสูบยา
อืมสูบยาช็อกโกแลตโอ้มีหมดช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตครับผม
เอาตรงหน้าตายเด้อ
ค่ะท่านผู้ชม คุณแม่สมก็ได้เลขมาแล้วเนาะค่ะเนาะคุณแม่สมได้เลขมาแล้วสามโตวค่ะท่านผู้ชมสามโตวกับเลขสองโตวเด็ดๆเดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมตัวเลขกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่จำหรือแม่สม ฮ้องบอกเลขเนาะค่ะเนาะเขาสิงร่าง ฮ้องบอกเลขสี่แปดหนึ่งสี่แปดหนึ่งกกัดตัดหน้าตัดหลังเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม อาจจะเป็นสี่แปดแปดสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่แปดหนึ่งหนึ่งแปดก็ได้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เลขหกห้าห้าหกเลขหกกับเลขเก่ามันตัวเดียวกันก็อย่าลืมกันไว้แนำแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเก้าห้าค่ะท่านผู้ชมก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม พศ 2566 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่อมี 3 ดาวกับเซราท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็หายจุกๆมันๆเฮงๆรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ